สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Spark ถูกออกเสียงถูกปะวะ โอเค มาเล่นกัน ก็จะเป็นฉบับของเกมหนึ่งใน Roblox นะคะ เป็นเกมแบบแนวที่เราต้องขึ้นลิฟต์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมี NPC ติดมาถ้าเราทำภารกิจได้แล้วมีคนเหลือรอดนะคะ คนแรก ปาร์ตี้นูบบัดดี้นูบ ส่วนคนนี้เราจำชื่อไม่ได้เลยอะเอ๊ะ เสื้อเขามีคำว่า Skibidi แล้วก็ตัวต่อไป อันนี้จำไม่ได้นะคะว่าคือตัวอะไรแต่ว่า มันน่ารักอะโอเค ต่อไป อันเนี้ยเห็นมีอยู่ในลิฟต์บ่อยมาก เข้ามาในเกมเห็นมีอยู่ในลิฟต์เลยนะคะ เป็นโคมไฟ เอ๊ะ นายคนนี้ก็เคยเห็นนะคะ แต่ไม่บ่อยขนาดนั้น แต่ว่า น้องน่ารักอะโอเค คนต่อไป เป็นพาบาน่าจะเป็นพยาบาลแมวปะ คนที่รู้เป็นแฟนเกมอะช่วยมาบอกหน่อยได้ไหม คนต่อไป เออก็เป็นถังเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ทาเคก็จะประมาณนี้ แต่เงียบต่อไป เฮ้ยนี่มันไฟเล่นเฟดดี้ปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ คนต่อไป ว้าว เฮ้ย คนนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบเหมือนอะไรสักอย่างนะคะ เออ ไม่ใช่น่ารัก ก็จะแบบน่ารักนะคะ เบลๆอะไรแบบนี้ มาคนต่อไป เอาไว้ตรงกลางดีกว่า มันจะได้เห็น detail ชัดเจน โอเค แค่นี้เหรอ โอเค โห คนนี้บังมาก โอเค พอ คนนี้น่ารักมาก เรารู้จักแค่บางตัว เพราะเราเคยเจอแค่บางตัวนะ <laughs> โอเค ต่อไป ตอนนี้เคยเจอ แบบเกิดมาแล้วก็เคยเจอเลย แต่ว่า ไม่เคยได้รับ achievement ของมันนะคะ ต่อไป โอ้ เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ อันนี้เป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ อันเนี้ย แกมเหรอ ทุกคนมันใช่แกมปี้ปะ มันใช่ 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 ต่อไป เสียงดี เสียงดี นะ งั้นมาเริ่มกันเลย <laughs> ตรงนี้มีคำว่า Skibidi ด้วยเห็นไหมทุกคน ใส่เสื้อ โอเค ต่อไปเป็น โอ้ ก็จะแบบน่ารักประมาณนี้เลย ว้าว โอเค งั้นต่อไป อ่ะ เออ ก็เป็นเกมที่ดีนะทุกคน มา Sometime งั้น รออะไรอ่ะทุกคน ไปด้านมืดกัน โอ้ ด้านมืด มา โอ้ ปาร์ตี้นูบ ตัวนี้โดนผ่าครึ่ง Skibidi โอ ไม่รอด โอ้ แมว ไม่ อ๋อ ตัวนี้ยังรอดแต่ว่า หน้าตาดูไม่ไหว โอ้โห คุณหมอ รอด อ่ะ ถังไม่รอด ไอ้ถังเกือบรอด ถังยังรอดอยู่ <coughs> แต่น่าจะโดนกัดไปครึ่งนึง โอ้ไม่โดนจุดสำคัญใช่ไหม อ่ะตัวต่อไป โอ้ โห โอ้ โห โหตัวตลก ไม่เหลือแววแล้วอะ โอ้ สภาพ น่าจะโดนไอถังน่าจะกัดนะเนี่ยไอเนี่ยโดนไอถังกัดเชื่อเลย ไอเนี่ยกัดไอถังโอ้ยพูดผิด <coughs> น่ากลัวอยู่นะ คือแบบ เป็นเวอร์ชั่นที่ น่ากลัว บอกไม่ถูก โอเค งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลง ต่อไป โดนยิงเหรอเนี่ยทุกคนเห็นปะ คอมพิวเตอร์ นี่แกจะก๊อปปี้เลยเหรอ โอ้ อันนี้เป็นแมวยันเดเระปะ เอออันนี้แมวยันเดเระ แมวยันเดเระยังรอด แต่คอมพิวเตอร์ เหมือนเดี๋ยวนะ ตาเหมือนกัน ทุกคนตามันเหมือนกัน โห งั้นสำหรับวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน